สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อพี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันนะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ ก็ตามต่องวดไปเลยเนาะครับผม หลังจากนัดอาจารย์พานทองไปแล้วเนาะครับผม ว่าให้ทำเลขก่อนเนาะครับผม เพิ่นก็โทรด่วนกลับคืนมาเลยครับผมมื้อต่อมาเนาะครับก็ รอติดตามแนวทางเลขอาจารย์พานทองนะครับผม งวดก่อนเพิ่นก็เดินดีครับ ของโค้งสุดท้ายของอาจารย์พานทองเนาะครับผมหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบแปดครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับผมที่กรุณาเมตตาให้คลิปแนวทางตัวเลขของอู๋นำไชยครับ ก็เพื่อ ให้แฟนครับทางช่องได้โชคได้ลาภมันมานำกันเด้อครับผม เอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งงวดเก่าเด้อครับผมของอาจารย์พานทองครับ นี่ครับ อาจารย์พานทองครับผม ก็ งวดเก่าเนาะครับผม ก็เป็นคลิปโค้งสุดท้าย หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบแปดเนาะครับผม นี่แหละครับ เด่นบนล่างสอง สาม สี่ครับวิ่งบนสี่ครับ จับคู่สอง สี่ เก้าครับกันสอง เก้า หก วิ่งล่างสามครับผม เข้าตัวกันของอาจารย์พานทองนะครับผมห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับผม เข้าตัวกลับครับผมเพิ่นให้หนึ่งหาเนาะครับ ก็วงไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันครับงวดเก่าครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับผมอู๋นำไชยจะพา พ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางตัวเลขของ อาจารย์พานทองนะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นได้เลยครับผม อาจารย์ครับอู๋นำไชยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ โทรด่วนเลยเนาะเลยเนาะอาจารย์ครับผม
ครับ ครับ
ครับ เป็นแนวทางตัวเลขด้วยครับของอาจารย์พานทองครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็ตามต่องวดเนาะครับอาจารย์
ครับ
งวดก่อนก็เดินดีเนาะครับ
ครับผม เอ่อ มันก็พอได้อยู่
ครับผมได้พ่อได้อยู่เนาะครับอาจารย์
ครับ มันก็ มันก็เข้าเข้าลุ้นลุ้นแหละเนาะลูกเนาะ
ครับพ่อ เขาลุดๆครับผมแต่ว่าเขาโตกันของพ่อนี่ตี้แม่นขนาดเลยครับ <laughs>
ครับ
โอ้โค้งสุดท้าย
เอ่อ เจ้าเลยว่าล่ะลูก
เอาจัดเลยครับพ่อ
ครับ
อาจารย์พานทองครับผม
ครับ
จัดเลยพ่อบาทนี่ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งตำรากัน
โอ้ตำรา ของวิเศษที่พ่อ
ครับ
รอลุ้นกันครับผม
ครับ
คำนวณไปหลายเนาะพ่อ <laughs>
ครับ เอ่อ เอาบนนะ
ครับผมบน
ครับ หกวิ่งเก้าหลักสิบ
หกวิ่ง หกวิ่งเก้าดิพ่อ
เอ้ยวิ่งเก้าหลักสิบลูก
<laughs> วิ่งเก้าหลักสิบครับ
เริ่มขอโทษครับวิ่งเก้าหลักสิบ
วิ่งเก้าครับผม
ครับ จับคู่ครับ
จับคู่ครับผม
หก เก้าสามลูก
หกเก้าสามครับ
ครับ เม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับผม อาจารย์
ครับ
พานทอง confirm นะครับ <laughs>
ครับแล้วก็ ล่าง
ล่างครับผม
ครับ
ล่างครับ
วิ่งห้าหลักสิบลูก
วิ่งห้าหลักสิบครับผม
ครับ ห้าศูนย์เม็ดเดียวลูก
ห้าศูนย์เม็ดเดียวสิครับพ่อ
ครับผม
ห้าศูนย์เม็ดเดียวครับผม
ครับ
โอ้ มาอย่างละเม็ดเลยเนาะพ่อ ตรงๆเฉียนๆเลยเนาะครับ
ครับครับ
งวดนี้มั่นใจเลยเนาะพ่อ
ครับมั่นใจมากเลยงวดนี้ครับ
อู๋นำไชยตามโค้งสุดท้ายพ่ออีกเหมือนเดิมเด้อพ่อ
ครับผม
เพื่อมี แนวทางตัวเลขแม่นๆมาอีกเนาะครับ
ครับเอ่ออูอูน้ำไส้
ครับพ่อ
กินข้าวยังลูก
ผมกินแล้วครับพ่อ <laughs> พ่อกินข้าวแล้วบ่ครับ
อ๋อโอเคโอเค ครับย่ำตีนไก่กินเล่น
โอ้ กินเล่น
<laughs>
แต่แซ่บเนาะพ่อ <laughs>
ครับผม
ได้เฮ็ดงานบ่ครับมื้อนี้พ่อ
เอ่อบ่ได้เฮ็ดงานมาหลายเดือนแล้วลูก
โอ้ มื้อวานมีไผถูกเลขนำบ่ครับพ่ออยู่แถวบ้านพ่อ
มีอยู่
อืม พ่อก็ถูก
มีหลายคนอยู่
พ่อก็ถูกเดะนี่ครับ <laughs>
ก็คือเอ่อสามตัวสามตัวหน้า
โอ้ สามตัวหน้า
ครับ ได้แปดพัน
ป๊าด คือคักแท้พ่อ สุดยอดเลยครับผม
<laughs>
สามตัวหน้า
ครับ สองแปดห้าไง
สองแปดห้าเนาะพ่อ
ครับ
โอ้ ตรงๆเลยครับ
ได้สองใบลูก
สองใบติพ่อ
ครับ
คือดวงดีคักแท้พ่อ <laughs>
เออ เอ่อปกติพ่อถือ ก็เก็บประจำนั่นแหละ
อืม ครับ ปก
สามงวดสี่งวดถือเชี่ยหนึ่งสามงวดสี่งวดถือเชี่ยหนึ่งสามตัว
ครับพ่อ
ครับ
สามตัวครับผม ของอาจารย์พานทอง
ครับ ครับ
โอ้ งวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี โชคได้ลาภอยู่เนาะพ่อ
ครับผม
เอ้า
วันนี้ขอให้ เอฟ ซี ติดตามพ่อไปประกาศกับประกายกับโอ้แม่นคือกันประกายเนาะ
แม่นครับผม
อืมสุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับผม
ก็ให้หนึ่งห้าใช่ไหม
แม่นครับ
ห้าหนึ่งอ่ะเนาะ
โอ้
สุดยอดเหมือนกันนะ
ครับ อาจารย์ก็คือกันนะครับผม
ฝากประกาย
อาจารย์พานทองก็สุดยอดครับผม <laughs>
ครับ
โอ้
ฝากความไปหาประกายนะว่า เออไอ้หวยแม่นแม่นเขายังสี่แล้วประกายบอกเขาแน่
ครับผม
ครับ
เอา อู๋นำไชยก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผมครับผม
ครับ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อครับพ่อ มันหมานครับ
ครับครับขอให้สิ่งนั้นก็ไปหาหนูคือกันเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับ ก็ได้ตามอาจารย์พานทองให้ เอฟ ซี แล้วเด้อครับผม หลังที่รอจากเมื่อวานเนาะครับผม ก็ได้ตามให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ อาจารย์พานทอง สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ครับผม บนวิ่งเก้าหลักสิบเนาะครับผม จับคู่ หกเก้าสาม เม็ดเดียวครับ ส่วนมาเบิงเลขดังเด้อครับผม วิ่งห้าหลักสิบเนาะครับ จับคู่ ห้าศูนย์ ครับ อาจารย์ก็จัดให้เม็ดเดียวแขนๆครับผม อย่างละคู่เลยครับผม บนกับล่างเนาะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์พานทองเด้อครับผม ที่ให้แนวทางอู๋นำไชยครับ ให้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเนาะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อครับผม ร่ำรวยเงินทองครับ อยู่ดีมีแรงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ